สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AutoPulse ช่องของคนรักรถที่อยากอัปเดตเทรนด์รถใหม่ก่อนใคร และวันนี้เราจะพาไปรู้จักกับ 2026 Volkswagen T-Roc SUV สไตล์ยุโรปสุดพรีเมียมที่กลับมาอีกครั้งพร้อมดีไซน์ใหม่ เทคโนโลยีใหม่และความหรูหราที่ไม่แพ้ใคร Volkswagen T-Roc รุ่นนี้คือเจเนอเรชันใหม่ที่ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดตั้งแต่โครงสร้างยานภายใน โดยใช้แพลตฟอร์ม MQB Evo Gen เดียวกับ Golf MK8 ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแรง น้ำหนักเบาและรองรับเทคโนโลยีใหม่ๆ ได้หลากหลาย ขนาดของตัวรถถูกปรับให้ใหญ่ขึ้นอย่างชัดเจน ด้วยความยาวประมาณ 4,373 มิลลิเมตร กว้าง 1,828 มิลลิเมตร และสูง 1,562 มิลลิเมตร ทำให้พื้นที่ภายในกว้างกว่าเดิม โดยเฉพาะพื้นที่วางขาด้านหลังที่ผู้โดยสารสูงเกิน 180 เซนติเมตร ยังนั่งได้สบายๆ ดีไซน์ภายนอกเปลี่ยนแปลงแบบเต็มรูปแบบ ด้วยไฟหน้าเลดที่ออกแบบใหม่เรียวและเฉียบคมพร้อมแถบไฟเลดเชื่อมต่อกลางหน้ารถที่มีโลโก้ VW ส่องสว่างได้เอง ซึ่งถือเป็นซิกเนเจอร์ใหม่ของโฟล์กในยุคถัดไป ส่วนด้านท้ายก็โดดเด่นไม่แพ้กัน ด้วยไฟท้ายเลดแบบ full width พร้อมกรอบดีไซน์ใหม่ที่เน้นความกว้างและความมั่นคง ล้ออัลลอยมีให้เลือกหลากหลายตั้งแต่ 17 นิ้วไปจนถึง 20 นิ้วในรุ่นท็อป และยังสามารถเลือกหลังคาตัดสีแบบคอนทราสต์เพื่อเพิ่มความสปอร์ตได้อีกด้วย เข้ามาภายในห้องโดยสารสิ่งแรกที่คุณจะสัมผัสได้คือ ความหรูหรา และเทคโนโลยี ที่พัฒนาไปอีกระดับคอนโซลกลางดีไซน์ใหม่ใช้วัสดุsoft touch ที่ดูพรีเมียมขึ้นมากหน้าจอ Infotainment มีให้เลือก 2 ขนาดคือ 10.4 นิ้ว และ 12.9 นิ้วในรุ่นท็อปพร้อมรองรับทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สาย ด้านคนขับจะได้เจอกับหน้าจอดิจิตอลคอกพิทขนาด 10 นิ้วเป็นมาตรฐานสามารถปรับรูปแบบการแสดงผลได้หลายโหมด พร้อม Head Up Display ที่ฉายข้อมูลสำคัญขึ้นกระจกหน้าให้คุณไม่ต้องละสายตาจากถนน ฟีเจอร์ที่หลายคนต้องชอบก็คือเบาะนั่งปรับไฟฟ้า 14 ทิศทางที่มาพร้อมระบบนวด ระบบทำความร้อนและแม้แต่ระบบจดจำตำแหน่งผู้ขับขี่ก็มีให้เลือกเช่นกัน ระบบ Ambient Light รอบคันสามารถปรับเฉดสีได้หลายระดับ สร้างบรรยากาศในห้องโดยสารให้หรูหราแบบรถยุโรปแท้ๆ ระบบเครื่องเสียงจาก Harman Kardon หรือ Dynaudio ก็สามารถเลือกติดตั้งได้ในรุ่นท็อป ทำให้ประสบการณ์ขับขี่นั้นใกล้เคียงกับรถหรูระดับ Audi หรือ BMW เลยทีเดียว ขุมพลังของ T-Roc 2026 นั้นจะมีให้เลือกหลายรูปแบบโดยเฉพาะในยุโรปจะมีทั้งเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร AC แบบ Mild Hybrid 48V ที่มีให้เลือกทั้ง 116 แรงม้าและ 150 แรงม้าพร้อมแรงบิดสูงสุดถึง 250 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์ DSG 7 จังหวะแบบคลัตช์คู่ขับเคลื่อนล้อหน้า และข่าวดีคือ Volkswagen กำลังพัฒนาเวอร์ชัน Plug-in Hybrid ที่จะมีพละกำลังกว่า 160-170 แรงม้า และสามารถขับด้วยโหมดไฟฟ้าได้ไกลถึง 100 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ซึ่งเหมาะกับผู้ใช้งานในเมืองมากๆ และแน่นอนสายซิ่งอย่าเพิ่งเบื่อเพราะ Volkswagen เตรียมส่งรุ่นแรงสุด T-Roc R ที่มาพร้อมเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรเทอร์โบชาร์จ 4 สูบขับเคลื่อน 4 ล้อ 4MOTION กำลังสูงสุดคาดว่าจะอยู่ที่ราวๆ 300 แรงม้าให้อัตราเร่ง0ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ภายใน 5 วินาทีเท่านั้น ระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มเช่นเคย ไม่ว่าจะเป็น Travel Assist ระบบช่วยขับกึ่งอัตโนมัติที่สามารถควบคุมรถให้วิ่งตามเลน ปรับความเร็วตามรถคันหน้า และแม้แต่เปลี่ยนเลนอัตโนมัติก็ทำได้เพียงแค่เปิดไฟเลี้ยว Park Assist Pro ก็เป็นอีกหนึ่งไฮ